พริกหน้ากากหมู ขาดบ่ได้เลยก๋วยจั๊บพิบูลต้องใส่พริกหน้าค่ะพี่น้อง หอมกลมกล่อม เส้นเหนียวนุ่มค่ะพี่น้องนี่ เห็นปะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้อง ดึกๆแบบนี้หิวอีกแล้วค่ะคืออยากกินก๋วยจั๊บเจ้าของก๋วยจั๊บพากินบายพากินพาแซ่บ อืม อันนี้ต้มห่อหนึ่งค่ะพี่น้อง ใส่ไก่ฉีกใส่เลือดแล้วก็ใส่เห็ดชิเมจิ บ่มีคะน้าด้วยค่ะพี่น้องดึกแล้วก็เลยแบบมีเห็ดในตู้เย็นก็เลยเอามาใส่ ผักชีใส่ลงไป ใส่หลายๆเลยหอม แล้วก็หอมเจียวขาดบ่ได้ หอมเจียวนี่ก็มีขายแยกด้วยค่ะพี่น้องแต่ว่าในซองก็ให้มา แล้วก็พริกหน้าพริกหน้ากากหมู ขาดบ่ได้เลยก๋วยจั๊บพิบูลต้องใส่พริกหน้าค่ะพี่น้อง หอมกลมกล่อม ใครบ่เคยกินต้องลองด้วยค่ะพริกหน้าใส่อันนี้เพิ่มพริกไทย พริกป่นจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง ก๋วยจั๊บพากิน อืม เส้นเหนียวนุ่มค่ะพี่น้องนี่ อืม อร่อยมาก เลือดไก่ เส้นเหนียวนุ่มค่ะพี่น้อง ต้มบ่ต้องต้มโดนเด้อค่ะเส้นสด น้ำเดือดๆโยนลงไปสุดท้ายเลยค่ะพี่น้องต้มเครื่องก่อน ต้มประมาณสิบวินาทีก็เอาขึ้นเลยค่ะ ขายทั้งก๋วยเตี๋ยวขายทั้งก๋วยจั๊บ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวขายแบบว่าอยู่หน้าร้าน แต่ว่าก๋วยจั๊บมันขายเป็นซองค่ะพี่น้อง ก๋วยจั๊บพากินสูตรพริกหน้าของอำเภอพิบูลมังสาหาร อืม ฮ้อน สะใจ ซดร้อนๆค่ะพี่น้องแซ่บ คือเรากินข้าวจั่งซี้ ข้าวร้อนร้อนแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ส่วนตัวนะ สมัยเรียนมหาลัย มีหมู่ผู้หนึ่งเพิ่นบ่มักกินข้าวร้อนค่ะพี่น้อง หมายถึงว่า ถ้าข้าวร้อนหุงใหม่ใหม่จั่งซี้ เพิ่นจะแบบว่าเทน้ำเย็นใส่ก่อนแล้วก็ซดกิน แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะ บางอย่างเรามัก คนอื่นเขาบ่มักเขาบ่กินจั่งซี้ หรือบางอย่างคนอื่นบ่มักแต่ว่าเรามักจั่งซี้นะพี่น้อง ใส่เห็ดก็แซ่บ ไปอีกแบบ ไก่ฉีก ซื้อสะโพกไก่มาต้มแล้วก็ฉีกค่ะพี่น้อง อันนี้บ่แม่นก๋วยจั๊บซื้ออยู่ห้างเด้อค่ะพี่น้อง เป็นก๋วยจั๊บซองต้มเอง ก๋วยจั๊บพากิน มีติดบ้านก็สะดวกค่ะพี่น้อง ในซองก็สิมีเส้น มีผงน้ำซุป พริกป่น พริกหน้า หอมเจียวไปให้ มีเครื่องแหน่น้อยหนึ่งกะเฮ็ดกินได้แล้วค่ะพี่น้อง อืม อืม อร่อย ช่วงนี้ก็เฮ็ดงานเฮ็ดร้านก๋วยเตี๋ยวนำค่ะพี่น้อง บางเทื่อพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาหมวยอาจจะตอบช้าแหน่จักหน่อยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ แต่ว่าก็สิเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์อยู่ค่ะพี่น้อง ลูกค้าหลาย คันสิแบบว่าขยายร้านก็รุ่นพี่เขาเฮ็ดธุรกิจมาก่อนค่ะพี่น้อง เปิดร้าน เขาก็บอกว่าให้เบิ่งยอดขายสามเดือนก่อน หรือแบบว่า อาจจะเป็นสินค้าแบบว่ามาใหม่เขาอยากชิมจั่งซี้หรือว่าแบบลูกค้าที่เขามากินอีหลีเราก็ท่าเบิ่งก่อนเนาะค่ะพี่น้อง กินไหม เบาแดงค่ะพี่น้อง มายืนเบิ่ง เห็นปะ กินจริงนะเนี่ยว่าชอบแล้วไม่มากินตั้งนาน <laughs> อื้อหือ ยังไงบ้าง ร้อน
แซ่บ แซ่บเหมือนคนทำ
อร่อยอยู่แล้วก๋วยจั๊บพิบูล สูตรพริกหน้า
ใช่ อร่อยมาก
พี่น้องเห็นว่าอันปากหวานเพิ่นว่านางมีเสน่ห์ของนางเพิ่นว่าจั่งซี้ เว้าหยอกดีดี จะกินอีกปะเนี่ย อื้อหือ เดี๋ยวเขาต้มให้อีกถ้วยหนึ่งพอดีเพิ่นมาแต่ธุระเด้อค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าบ่ชวนเพิ่นมากินเพิ่นเฮาก็เข้ามาออฟฟิศว่าหั้นนี่มาฮอดก็มาเห็นหมวยถ่ายคลิปเพิ่นก็เลยแบบย่างมากวนค่ะพี่น้องหมวยก็เลยลองแบบว่าชวนเพิ่นมาซิมเบิ่งเอ้า มื้อนี้ก็ได้เมนูต้มก๋วยจั๊บเจ้าของเนาะค่ะพี่น้องก๋วยจั๊บซองเป็นก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูปก๋วยจั๊บพากินเนาะค่ะเป็นสูตรพริกหน้าเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดสนใจกะสามห่อร้อยกะตืดๆมาได้เนาะค่ะมีติดบ้านเฮากะสะดวกเนาะค่ะพี่น้องยามหิวกะเอาออกมาต้มค่ะตัวนี้จะเป็นเส้นสดเด้อค่ะพี่น้องต้มง่ายบ่ต้องแช่น้ำบ่ต้องหยังเลยส่วนวิธีทำหมวยเคยลงไว้ให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดต้มบ่เป็นกะลองเลื่อนไปเบิ่งเนาะค่ะอ่ะคือเก่านะคะพี่น้องถ้าหมวยกินสดรวดหรือว่ากินหมู่ม่ามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าแล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ